เอาละครับกลับมาต่อกับ Muay Thai Super Champ นะครับศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อด่วนมาก 4 Man Tournament Championship นะครับสนับสนุนโดยเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถเพื่อคนทำกินสนใจติดต่อนะครับเงินไชโยสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับมาถึงศึกมวยรอบแรกสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับคู่แรกครับมวยพิกัดในพิกัด 60 กิโลกรัมนั่นเองนะครับจอมบูหมัดทำลายล้างจากอุบลราชธานีถือว่าโหดมากแชมป์มวยรอบปะทะเดือดมนุษย์ไม้สายบูดีกรีแชมป์จากเวียดนามนั่นเองนะครับความทรหดของเขาจะทนทานแข้งโหดของคู่ต่อสู้ชาวไทยได้หรือไม่นะครับแต่ที่สำคัญวันนี้นะครับใครจะผ่านไปชิงเงินรางวัลต่อในคู่ที่ 7 มาลุ้นกันนะครับแล้วก็ถ้ามีคนสามารถที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับโดยการใช้ท่าเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนตาซินมอบโบนัส 10,000 บาทและที่สำคัญครับจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทนะครับและคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับสไตล์การชกการันตีฝีมือด้วยแชมป์จากเวียดนามสไตล์การต่อสู้ดุดันอายุ 30 ปีนะครับน้ำหนัก 60 กิโลกรัมความสูง 165 เซนติเมตรนะครับขอต้อนรับ in the blue corner ดังอีบอน
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย ปาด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  นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์
และคู่ชกในมุมแดงนะครับ 26 ปีนะครับสถิติการชก 52 ไฟชนะ 36 เสมอ 2 นะครับร่างกายกำยำแข็งแรงทีเดียวครับนักชกในมุมแดงหนุ่มเทศกิจนายพลภูตะลึงคาเฟ่
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย ปาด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  นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์ฉบับจินตราเงินทองไหลมา ชัยโยชัยโย ขอเพียงมีเงิน ชัยโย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 มีเงิน
และสำหรับกรรมการในคู่แรกนะครับ คุณธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมนี้ครับ วันนี้อยู่กับคุณเชื้อชัยนิลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ครับ
เรียนย้ำแฟนๆว่าเป็นบรรยากาศสดๆครับ 19:13 น.ครับ ทางช่อง 8 กฎหมายเลข 27 มาแล้วครับเป็นมวยรอบครับเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมาก หน้าที่ของคู่แรกวันนี้เป็นหนุ่มเทศกิจนายพลภูตะลึงคาเฟ่ครับ วัย 26 ปีเจ้าของส่วนสูง 165 นักสู้จากจังหวัดอุบลครับลูกศิษย์ของนายพลภูตะลึงคาเฟ่ครับจากจังหวัดนครนายกชื่อจริงว่าฤทธิชัยเทพรักษานะครับ 8 กันยายน 2538 ครับ ปัจจุบันก็เป็นพนักงานเทศกิจตัวจริงเสียงจริงนะครับรายนี้ ได้ดีมาจากการชกมวยครับลูกศิษย์ของคุณสหมิตรมภูนามีคุณชำนาญคุณบัญญัติให้การสนับสนุนครับคุณมารุตครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่ที่เขตบางกอกน้อยนะครับวันนี้ก็ฝากครับบอกว่าบรรดาแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเทศกิจด้วยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้มาเจอกับของแข็งจากเวียดนามครับ ดังอีบอน วัย 30 ปีสูง 165 เซนติเมตรครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เป็นนักมวยที่อารมณ์ดีครับอยู่นอกเวทีเนี่ยโอ้โหมีแต่รอยยิ้มตลอดครับแต่ว่าเดี๋ยวดูครับลีลาการชกครับวันนี้จะเป็นยังไงครับ
ติดตามครับหน้าที่ของอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับทำหน้าที่เป็นคู่แรก ลงตัวที่ 60 กิโลกรัมนะครับคู่นี้ ต้องขอบคุณนะครับคุณมารุตครับเรื่องของมวยรอบเงินล้านชัยโยครับ
เงินชัยโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเพื่อคนทำกินสนใจติดต่อเงินชัยโยสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ
ครับ ขวามือหน้าจอนั้นเป็นน้องเกมนะครับเทิดศักดิ์ เทศรุ่งเรืองครับลูกชายของเสียแขกด้านล่างยังมีโจพีเคส่วนซ้ายมือนั้นคุณสหมิตรมภูวนาครับนี่ก็เป็นเทศกิจเหมือนกันครับ ผลักดันนักมวยจนสำเร็จบนสังเวียนเลือดแล้วก็ต่ออาชีพด้วยการเป็นเทศกิจครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับคุณมารุตครับ
คุณสามีนี่เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่เขตบางพลัดนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านของหนุ่มเทศกิจอยู่บางกอกน้อยครับวันนี้ครับ ใครชนะก็ไปรอชิงชนะเลิศในคู่ที่ 7 นะครับสำหรับศึกมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมากครับ เรา
พ่อค้าแม่ขายแถวบางกอกน้อยเปิดช่อง8ดูเยอะๆเลยครับเชียร์หนุ่มเทศกิจนะครับส่วนพี่น้องชาวเวียดนามแล้วก็ทีมพีเค
ครับ
มวยไทยแสนชัยยิมครับทีมเสียแขกก็ต้องเชียร์ทางด้านของดังอีบอนครับ นี่เป็นเกมกีฬาการต่อสู้ล้วนๆไร้เกมการพนันนะครับเราทำมวยไทยให้เป็นกีฬาภายใต้การผลักดันของอาจารย์ปิยะเหล็งสุดใจครับนั่งเป็นประธานเทคนิคอยู่ที่นี่ครับ
ว่ายงามๆก่อนที่จะตะบันหน้ากันนะครับหนุ่มเทศกิจและก็ดังอีบอนครับโอ้โหเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเลยครับดังอีบอน หนุ่มเทศกิจก็บอกว่าแหม่หมายมั่นปั้นมือครับแชมป์เท่านั้นครับเขาบอกว่าอย่างนั้นครับ
30 คนนะครับ เสาร์ละอาทิตย์ละ4 4 4จนหาผู้ชนะเลิศหนึ่งเดียวเท่านั้นรับเงินล้านนะครับ แม่สัปดาห์แต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มันระเบิดเถิดเทิงเลยครับมวยรอบนี้
โอ้โหแข้งซ้ายก็แรงครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจในขณะที่หมัดขวาของดังอีบอนก็ประมาทไม่ได้ครับ
มาที่นี่ต้องขยันจ่ายนะครับอย่าเป็นพ่อบุญรับครับ อย่าเป็นพ่อบุญรับครับมาสังเวียนนี้ขอย้ำนะครับ จ่ายเยอะๆครับ แข่งนะครับไม่ใช่สตังค์ครับต้องขยันจ่ายครับ
หมัดหน้าดีครับดังอีบอนครับมีหมัดหน้าเหมือนกันครับหนุ่มเทศกิจ โอ้โห 1-2 ครับอันตรายครับดังอีบอนต่อยด้วยความมั่นใจครับแต่ว่าหนุ่มเทศกิจครับ จุดเด่นจุดขายก็ยังอยู่ที่แข้งครับทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ
ร่างกายปึกมากครับเวียดนามคนนี้ ครับเปิดกว้างอยู่แล้วครับสังเวียนนี้ใส่พร้อมมาเลยเอายิงขวาเข้าไป
โอ้โห แหมโดนเหมือนกันครับดังอีบอนครับ แหมใส่เต็มแหลก ล่อกันเต็มสูบเลยครับวันนี้
อ้าวครับเริ่มจ่ายแล้วครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจ นายพลภูตะลึงคาเฟ่ ไม่สนครับดังอีบอนเดินจ้วงอย่างเดียวเหมือนกัน
3 นาทีครับ1 ยกครับมีเวลาน้อยใช้สอยไม่ต้องประหยัดครับไม่ต้องอดออม ออกอาวุธกันเข้ามาโอ้
มาแล้วมาแล้วเงินชัยโยเอาใส่ไปมาแล้วเงินชัยโยใครจะชัยโยโหยโดนบัตรเอียงเอียงครับเอาครับดังอีบอน
ย แม่โดนเข่าไปดีๆครับปรากฏว่าโต้คืนได้นะครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจครับ
มีสะดุ้งเล็กน้อยถึงปานกลางครับ มาแบบพยากรณ์อากาศเลยครับเมื่อสักครู่สะดุ้งเล็กน้อยถึงปานกลางโดนบาดอีกแล้ว เอาครับถ้าน็อกเร็วนี่ได้พักเร็วเลยนะครับมีโอกาสครับแบบนี้เดินเข้าไปฮุกซ้าย
โอ้เดินก้มหน้าครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจครับหมัดได้อยู่รบกวนครับดังอีบอลครับโอ้โหมีศอกงัดครับมีศอกงัดด้วย
ครับฟื้นแล้วนะครับดังอีบอล แม่ค่ายใหญ่แล้วครับพีเคแสนชัย
โอ้โหหมัดขวาครับกดเต็มๆครับหนุ่มเทศกิจ
แทงอีกทีหนึ่งเอาสวนเหมือนกันครับ โดนจิ้มซ้ายโดนบัดขวาเอาแล้วครับหน้าแหงนหน้าหงายเหมือนกันครับหนุ่มเทศกิจ
ต่างคนต่างโดนครับคู่นี้ครับ โอ้โหผลัดกันรุกผลัดกันรับจริงๆเลยครับ ดังอีบอลก็เอาคืนทันที
นี่ครับมวยไทยไรเกมการพนันก็สนุกได้ซ้ายหน้าของหนุ่มเทศกิจ
โอ้โห
เอาครับ โอ้ดูแล้วไม่ห่างครับเอาครับวัดเลยครับหมู่หรือจ่าเดินชนแล้วครับดังอีบอล
แม่มาประเภทแบบคนเหล็กแล้วครับดังอีบอลครับออกอาวุธไปอยู่แล้วโอ้โหแต่โดนขวาของหนุ่มเทศกิจครับกระเด็นออกไปอีกแล้ว เจอตบฮุกซ้ายไปทีนึงแม่วันนี้ใช้หมัดนี่ดีเหลือเกินครับ
มาออกสตาร์ทดีจริงๆครับมวยรอบเงินชัยโยเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาที่เดอะบาซาทีเตอร์รัชดาภิเษกครับโอ้คู่แรกก็มันซะแล้วครับศึกมวยรอบเงินชโยสินเชื่อด่วนมากครับ four man tournament ครับ หนุ่มเทศกิจก็ดีครับดังอีบอลก็เจ๋งโอ้โหใครจะชนะเลยครับคู่นี้ นี่ครับพี่เลี้ยงติวเข้มเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับโดนอาวุธหนักแรงกันยังไงบ้าง
นี่ครับมวยไทยไร้เกมการพนันครับก็สนุกได้นะครับ สู้กัน3ยก9นาทีแบบแม่ไม่ต้องประหยัดเลยครับ มีอะไรต้องใส่เข้าไปครับนี่ครับตบซ้ายของหนุ่มเทศกิจ รับแล้วโต้โอ้โหแทงดอกนี้ตัวโยนตัวลอยครับโดนเข้าไปแต่โดนหมัดขวาลูกนี้ครับขาสั่นเลยครับคุณมรุต
แหมหวิดไปเหมือนกันนะครับหมัดของหนุ่มเทศกิจครับจับเป้าได้อย่างจังครับนี่ครับ อยู่พิงเชือกนะครับดังอีบอลครับ แต่ดูนะครับโอ้โหโต้หมัดขวาเหมือนกันนะครับแต่ว่าหนุ่มเทศกิจแหมมีเป๋เหมือนกันครับ
อ้าวครับได้ลุ้นครับแบบนี้ดูแล้วไม่ห่างนะครับนี่แค่คู่แรกครับ กับมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมากครับคุณมารุตครับ
ก็เงินชโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเพื่อคนทำกินสนใจติดต่อเงินชโยสาขาใกล้บ้านท่านครับ
ปล่อยตัวยก2ครับ หน้าตาชัดๆของหนุ่มเทศกิจนายพล ภูตะลึงคาเฟ่ครับนี่เป็นทางด้านของหนุ่มจากเวียดนามครับ ดังอีบอลดังหรือไม่ดังเดี๋ยวรู้เรื่องครับ ลุยเข้าไปสังเวียนนี้ลุยอย่างเดียวครับ
ทีมงานพีเคบอกให้ เดินหน้าเข้ามาโอ้โหเจอหมัดขวาแล้วครับโอ้โหโต้ดีๆครับโต้หนักๆได้สวยครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจครับ พยายามไม่อยู่ใกล้ครับให้อยู่ระยะแข้งระยะหมัดโอ้โหแต่ว่ายังประมาทหมัดของดังอีบอลไม่ได้ครับ
ขยันครับขยันครับสังเวียนนี้ใครขยันคนนั้นจะตั้งใจเอาโดนหมัดอีกแล้วแม่สะดุ้งทุกทีครับดังอีบอลแม่แต่ก็แกฟื้นแล้วนะครับคุณมารุตสะดุ้งแล้วก็ฟื้นแล้วครับ
โอ้ ย แต่จะบอกว่าทั้งคู่นี้ฟิตมาเต็มถังเต็มร้อยนะครับ กะมาลุยมาแลกในศึกมวยรอบเงินชัยโยครั้งนี้แหละครับ โอ
สังเวียนนี้ต้อ้งแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ อาวุธตามมาเปิดเกมกระทำคู่ต่อสู้ เป็นหลักเป็นกฎกติกาของมวยไทยอยู่แล้วเอา ใส่เข้าไป เอาซ้ายหน้าใส่เข้าไปอยู่ไม่อยู่ครับ
โอ้โหเต็มแข้งเต็มดอกเต็มรักนะครับแต่ละแข้งของหนุ่มเทศกิจครับ แข้งซ้ายออกไป แหมเล่นเอาน้ำลายเหนียวเลยครับดังอีบอลครับยังเดินเข้ามาครับยังลุยพยายามใช้หมัดครับจ้วงเข้าไป วงในดูวงในครับเป็นยังไงครับทั้งเข่าทั้งศอก
พยายามมัด
โอ้โหมีศอกเหมือนกันครับ
นะครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจดังอีบอลไม่ยอมครับสะบัดศอกเอาสะบัดศอกโดนหมัดอีก โอ้โหแทงซ้ายเข้าไปเอา แข็งแรงมากครับดังอีบอลพยายามจะสะบัดออกมาครับ
แม่ในขณะที่หนุ่มเทศกิจนะครับก็ประเภทดันสู้ ดันตีเลยครับ เล่นวงนอกโอ้โหนี่ครับอยู่ระยะแข้งซ้ายนี่ได้เรื่องทุกครั้งเลยครับ
ครับ ดังอีบอลโดนและทนได้นะครับหนุ่มเทศกิจอย่ายุบกันแล้วกันครับโดนบ้างเป็นยังไง ซ้ายอย่างเดียวไม่เตะขวาหลังเลยครับเบิ้ลซ้ายเข้าไป
อ้าวมีศอกเข้ามาเฉือนใส่หน้าของหนุ่มเทศกิจ
แหมต้องแรงให้ต่อเนื่องนะครับหนุ่มเทศกิจครับ โอ้โหเตะเถิดเทิงเลยครับในช่วงครึ่งยกแรก สลับขาหลอกครับดังอีบอลครับตอนนี้เดินหน้าเข้าหาอย่างเดียวโอ้โหเจอลูกถีบ
นี่แหละครับไม่แปลกครับทำไมแฟนๆถึงติดงอมแงมนะครับ เพราะมันสนุกอย่างนี้แหละครับอ้าวครับ ใครหยุดนั้นงานเข้าแน่นะครับคู่นี้ดูแล้ว ไม่ห่างกันเลยนะครับดูแล้วเอา ดื้อดีเหลือเกินครับเวียดนามรายนี้
แม่ยังดูไม่ออกนะครับว่าใครจะชนะนะครับ นี่นะครับแข้งซ้ายมาครับตอนนี้ดังอีบอลพยายามสวนด้วยหมัด อย่าหยุดครับอย่าหยุดครับหนุ่มเทศกิจโอ้โหเนี่ยนะครับแข้งซ้าย
โอ้โห พระเดชพระคุณเจ้ามันต้องอย่างนี้ครับกีฬามวยไทย ทำกีฬาให้เป็นกีฬาครับ เงินมวยเงินชัยโย ใครจะชัยโยซ้ายไปขวาคืนเสียบในนอกกับในแล้วครับคุณมรุษ โอ้โหมันหยดติ๋งๆเลยครับ
โอ้วันนี้ครับไฟเลี้ยวซ้ายนี่เปิดอย่างเดียวครับเปิดรอท่าเลยครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจครับไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือเข่า
ครับสังเวียนนี้ไม่ดีไม่ต้องมาครับ คนแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้รับการชูมือ ไม่มีหน้าเสือครับมีแต่หน้าแข้ง เปี้ยงเข้าไปมัด เอาไม่ดื้อดีใช้ได้ดื้อดีใช้ได้เวียดนามเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
โอ้โหอะไรจะมันขนาดนั้นครับนี่ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับ
โอ้โห
คู่แรกวันนี้ครับ
มันทั้งบนเวทีมันทั้งกองเชียร์ด้านล่างจริงครับคุณมารุตครับ แม่สาวเสียงใสจริงๆครับกองเชียร์ของทีมของหนุ่มเทศกิจนายพลภูคาเฟ่ตะลึงครับดูครับเอาดูภาพช้าซะก่อนครับ
นี่ครับปัดขวาที่ทำมาทางด้านของดังอีบอลนี่ขาสั่นไปครับทำได้ดีนะครับในช่วงต้นๆครับ เข้ามาครับวงในนี่สายผ่านตลอดครับโอ้โหแต่เอาดังอีบอลนี่กระเด็นกระดอนครับ แต่พอถึงข่าวโต้คืนครับมีศอกเหมือนกันครับดังอีบอลพยายามงัดอาวุธลับมาใช้ แลกเป็นแลกแล้วครับ นี่ครับอาวุธเด็ดครับ แข้งซ้ายของหนุ่มเทศกิจครับในขณะที่ดังอีบอลก็พยายามจะลุ้นเลยครับวงใน
โอ้โหนี่ยังเป็นระบบปิดอยู่ว่าแต่ว่าเสียงเชียร์เนี่ยโอ้โห สุดยอดประหลอดแตกจริงๆครับกองเชียร์ของทีมงานนายพลภูตะลึงคาเฟ่ โอ้โหสาวคนเดียวแต่ว่าเสียงแกดังทั้งฮอเลยครับ
เอาละครับอย่าลืมนะครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเพื่อคนทำกินสนใจติดต่อเงินชัยโยสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับกับมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมากครับทีมงานพีเคก็ลุ้นสุดใจเหมือนกันครับ น้องเกมเทิดศักดิ์ เทศรุ่งเรืองเจ้าโจ แล้วก็อีกหลายๆคนครับนักมวยชาวต่างชาติไปดูบนเวทีครับ ใครจะได้รับการชูมือไปรอเป็นคู่ชิงครับคู่สุดท้าย เป็นคู่ที่7ครับลุยกันต่อครับคุณมนุษย์ครับ
แม่พยายามจะเข้าในนะครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจครับแต่ว่าดังอีบอลไม่ยอมครับ เข้าแล้วครับเข้าในครับหวังลุ้นตีเลยครับ อ้าวยังไงครับอะไรแดงๆครับโอ้โห
อ้าวอย่างนี้ก็มีเหตุสิครับ อย่างนี้ก็มีเหตุสิครับโอ้โห มาแหกโค้งหางคิ้วซ้ายด้วยโอ้ยสบายมากพี่หมอบอกไปต่อไปต่อผู้หมอคณิตบอกสบายมากไปได้
แผลนิดเดียวครับไปกันต่อครับ โอ้โหเลือดออกแล้วดูครับจะ ลดความดุเดือดลงหรือเปล่าครับดังอีบอน
ดูหน้าตาแล้วไม่ใช่มนุษย์ยอมคนแล้วครับดังอีบอน แต่แค่นี้สิวๆครับสำหรับช่อง8ไม่ระคายผิวครับลุยต่อไปอ้าว ต่อยให้สนุกครับ ต่อยให้สนุกครับสังเวียนนี้
โอ้แข้งขวาเตะฝังเลยครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจครับดังอีบอนก็พยายามครับจะพยายามสลัดออกไป แหม่ออกอาการมั่นใจแล้วก็โอ้โหแข้งขวาเตะแล้วก็คาไว้ด้วยครับ
ไปแล้วลงด่านประตูไว้นะครับพับขาไว้ อ้าวครับเหนื่อยเหมือนกันครับหนุ่มเทศกิจมา
เอาโอ้โหลูกนี้ครับเจอถีบ
<laughs>
แม่เสียหลักล้มลงไป โอ้เลือดไหลเยอะพอสมควรครับดังอีบอนครับเจอหมัดหน้าเข้าไปอีก
แต่หัวใจสุดยอดครับเวียดนามรายนี้ดังอีบอน
แม่ตั้งกำแพงหน้าไว้เลยครับหนุ่มเทศกิจครับไม่ยอมให้ติดวงใน
ก็เชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องชาวเวียดนามก็คงจะชมอยู่เยอะนะครับ
ในขณะที่แ
โวยวายไปทั่วโลกโอ้โหเตะแล้วพับเอาไว้
ม่ค้าหาบเร่แผงลอยนี่เชื่อว่าใจนี่ไปอยู่ที่หนุ่มเทศกิจแล้วครับ วันนี้ทำหน้าที่นักมวยครับพรุ่งนี้ไปทำหน้าที่เจ้าหน้าที่เทศกิจกันต่อ
<laughs> เชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องชาวบางกอกน้อยตอนนี้ คงจะเปิดช่อง8ชมให้กำลังใจอยู่ครับอ้าว โอ้ดื้อจริงๆครับดังอีบอนสู้แหลกนะครับสู้แหลกมากๆ
ไม่ยอมครับ ไม่ยอมอยู่แล้วครับเลือดนักสู้ครับดังอีบอน พยายามลุ้นนะครับ แม่ก็ต้องหวังหมัดพระเจ้าแล้วครับ
แม่ใครบอกว่าต่อย3ยกสังเวียนนี้สบายมาเลยครับลองดูครับ ไม่หินไม่เหนียวเอาโดนศอกสะดุ้งเหมือนกันครับเอาครับดื้อใช้ได้ครับเวียดนาม
เอาโอ้ยเอาฟันศอกครับ
ไม่เสียชื่อเสียแขกครับแบบนี้ศอกอีกแล้วเอา ครับอย่าเอาเปิดบาดแผลคืน
โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเวทีแห่งนี้ครับ
โอ้โหสุดๆจริงๆครับคัดสรรออกมา32คนนะครับ หาแชมเปี้ยนโอ้ยเจอศอกเต็มๆครับแตกหรือเปล่า
โอ้โห แม่จะเอาเลือดคืนให้ได้นะครับทางด้านของดังอีบอนครับ โอ้โหสายครับลูกนี้
วันนี้แก้เกมมาดีครับทางด้านของหนุ่มเทศกิจ
ใช้แข้งซ้ายเป็นตัวนำเลยครับดูเลยครับเข้ามาครับถีบไว้ แหมอาศัยลูกล็อกครับลูกหลอกล่อวางแข้งซ้ายทีหนึ่ง
โอ้โหแจ้งเกิดเลยครับดังอีบอลต้องบอกว่าแจ้งเกิดเลยครับ ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก แม่แต่ว่าไปโดนศอกนี่แหละครับนี่ซ้ายหน้าของหนุ่มเทศกิจอีกแล้ว หนุ่มเทศกิจก็มาดีนะครับวันนี้ โอ้ดูแกยังสับศอกอยู่ครับ อยากจะขยายบาดแผลหน้าของหนุ่มเทศกิจเหมือนกันอ้าวล่ะครับครบ9 นาที3 ยกครับ ขออภัยกันแล้วกอดกันแล้วนะครับ
โอ้โห
สุดยอดครับคู่แรกโอ้โหเล่นเอาผู้บรรยายเหงื่อซึมไปเลยครับคุณมารุต
แม่เชื่อว่าผู้ชมทางบ้านก็น่าจะมีความสุขนะครับกับมวยคู่นี้ครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ ดูครับโอ้โหตั้งเข่านี่น่ากลัวครับ นี่พี่หมอเข้ามาดูอาการเข้ามาดูบาดแผลนะครับ
นี่ครับ สุดมันจริงๆครับ สมกับเป็นมวยรอบเงินชัยโยครับ ครับดูมุมสวยๆสลับแข้งแล้ววางแล้วเตะพับเอาไว้นะครับนี่ครับคู่ต่อสู้ได้ขึ้นสวนยากครับดิสเบรกครับถีบลำตัวดิสเบรกอีกทีหนึ่ง
แห่ลูกนี้เสียหลักล้มลงไปเลยนะครับ แล้วดูครับโอ้โหจะฟันศอกสู้นะครับดังอีบอลครับโดนนะครับหนุ่มเทศกิจ นี่ครับ พยายามจะเปิดบาดแผลนะครับแต่ว่าแหม ไม่ทราบว่าเคี้ยวว่านอะไรมานะครับวันนี้หนุ่มเทศกิจเหนียวเหลือเกินครับโดนแล้วก็ไม่แตก นี่ครับโอ้โหหมัดขวาโดนไปเต็มหน้าครับยังทนได้ครับ เอาละครับไปลุ้นกับคุณแตงโมพงษ์พิสุทธิ์เลยครับ
เอาละครับต้องบอกว่าขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับโอ้โหมันจริงๆเลยนะครับและคะแนนออกมานะครับเป็นเอกฉันท์นะครับกรรมการทั้ง3ท่านนะครับท่านที่1ครับคุณพงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับท่านที่2คุณรัชกรดาราพันธ์ท่านที่3คุณสราวุธพรหมคงนะครับเป็นเอกฉันท์ทั้ง3ท่านที่คะแนน29-28นะครับและผู้ที่ชนะก็คือนักชก ในมุมแดงหนุ่มเทศกิจนายพลภูตะลึงคาเฟ่จากประเทศไทย เอาละครับและผู้ชนะจะไปรอชิงชัยในคู่ที่7ของค่ำคืนนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับช่วงหน้า
มวยไทยSuper Champ